ครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมาแนะนำการอ่าเชื่อมต่อการใช้ไอ้เอฟเฟกต์ของแท่ง G พอเฮาเฮาแกะกล่องออกมาพี่น้องมันจะมีมีคู่มือ มีคู่มือ ข้างใน ข้างในคือเปิดเข้าไปมันจะมีอ่า คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code ตัวนี้พี่น้องเพื่อที่จะใส่แอป การที่เราจะใช้แอป เพื่อที่จะปรับแต่งเอฟเฟกต์โดยที่เราบ่ต้อง โดยที่เราบ่ต้องใช้มาปรับอยู่ที่ปุ่มนี้เราปรับอยู่ในแอปก็ได้พี่น้อง เพราะว่ารุ่นนี้มัน มันสามารถปรับแต่งผ่านแอพพลิเคชันได้ อันดับแรกกดเปิด พอกดกดเปิดขึ้นมาเฮากะจะเห็นว่ามันมันจะมีไฟกระพริบ มีไฟกระพริบเฮากะเชื่อมต่อเชื่อมต่อบลูทูธมันจะขึ้นมาแทง G วี สอง นี่พี่น้อง ของผมมันเชื่อมต่อแล้ว ถ้าเชื่อมต่อเสร็จไอ้ไฟตรงนี้มันจะหยุด ถ้าไฟหยุดกระพริบหมายถึงว่ามัน มันเชื่อมต่อแล้ว ต่อไป ต่อไปคือแอปที่ที่จะใช้เนาะพี่น้องเนาะ แอปที่จะใช้คือ คือแอปตัวนี้ ตัวนี้โทรศัพท์เรามันมันเชื่อมต่อกับเอฟเฟกต์อยู่พี่น้อง บางคนว่า เปิดเข้ามาแล้วเป็นหยังมันจั่งใช้บ่ได้ คือแอปเนี่ยมันยังบ่ได้เชื่อมต่อพี่น้อง เพียงแค่ว่าโทรศัพท์เราเชื่อมต่อ เราต้องมาเชื่อมต่อแอปนี้กับเอฟเฟกต์ก่อน โดยกดปุ่มด้านข้าง กดปุ่มด้านข้างนี่ตรงตรงที่เป็นขีดๆนี่พี่น้อง กดตัวนี้มันจะขึ้นคำว่าสแกนเนี่ยเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้น มันจะเราเราก็ต้องเชื่อมต่อโดยการที่กดติ๊กให้มันเชื่อมต่อ มันจะเชื่อมต่อแอป แอปโทรศัพท์เครื่องนี้กับแท่ง G นี่จะเชื่อมต่อกัน ถ้าเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นลักษณะนี้พี่น้องเราก็ปัดรูดออกไปเราก็จะเจอหน้าหน้านี้เลย หน้าที่เราจะปรับแต่งเสียง เฮาอยากได้เสียงใดเฮาก็กด กดแต่งไปได้เลยพี่น้อง อย่างเช่นอ่า ถ้าถ้าเกิดเฮาจะจะแต่ง ถ้าเกิดเฮาจะปรับเสียงนะให้กดปุ่มตัวนี้ก่อนให้มันขึ้นเป็นตัว L กดสองปุ่มพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยมันขึ้นเป็นตัว L แบบเนี้ย เฮาอยากได้ ถ้าอยากได้เสียง พวกนี้ อันนี้มันเป็นไอเป็นแอมจำลองแอมพี่น้อง เฮาอยากได้ส่วนหลายที่ผมปรับผมจะปรับเอาเป็นเสียงแบบนี้แหละประมาณนี้ อันนี้คือแอม แอมเซต เฮาก็มาเลือก พวกนี้จะเป็นอ่า ตัว ไอ อาร์ Cap นี่มันจะเป็นพวกอ่า เสียงต่างๆ พวกจะมีฮอดจะมีเสียงอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เสียง ที่เราสามารถเลือกเอามาใช้ได้พี่น้อง เฮามักแบบใดเราก็เลือกเอา เฮามักเสียงใดเราเลือกเอา เพราะว่า เสียง ใน ไอ อาร์ นี่ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีเสียงมันขึ้นต้นด้วยเสียงใดแน่ ให้เราเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งในคู่มือพี่น้อง ในคู่มือจะบอกมานี่ ตัวนี้คือ ไอ อาร์ มีมีฮอดมีเสียงตู้ลำโพง Fender มีเสียงตู้ลำโพง Marshall หลายๆตัวครับ เราเลือกใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ไอ อันแรกอันแรกที่ผมว่าคือแอมตู้แอมนี่ก็คือคือกันตู้แอมนี่ก็มี มีให้เราเลือกใส่อยู่ ประมาณ แปดเก้าแปดเก้าตัว อันสองอันแรกจะเป็นเสียง clean มีหนึ่งกับสองจะเป็นเสียง clean คือตัวนี้ ตัวนี้คือตัวเลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เราเลือกเอาพี่น้อง พอเรา พอเราเลือกใช้ ถ้าเราเปิดใช้เราต้องกดปุ่มตัวนี้ถ้าเรากดปิดตัวนี้มันมันจะปิด มันจะปิดเสียงที่มันมากับเครื่อง จะปิดเสียงแอมเราต้องเปิด เราถ้าเราปรับ reverb ตัวนี้ reverb นี่คือผมปรับไว้ผมก็เปิดไว้ถ้าเราปิดปุ่มนี้ reverb ที่เราตัวนี้เรามันก็ปรับได้คือเก่าแต่มันหักที่ใช้บ่ได้ถ้าเราบ่เปิดตัวนี้ ถ้าเราเปิดตัวนี้มันจะใช้ได้พี่น้อง อันนี้ reverb อันนี้ delay delay เราก็ปรับเอาเราอยากได้แบบนั้นเราก็ปรับเอาแต่แต่เราต้องเปิดปุ่มนี้ไว้ตลอด เราต้องเปิดปุ่มใช้ไว้ตลอด noise gate ก็มี noise gate มันจะเป็นตัวไอ้เสียงจีเสียงหยัง ถ้าเสียงมันจีมันห้ำเราก็เปิดเอาเปิด noise gate แล้วก็ปรับขึ้นให้มันจนมันหายล่ะพี่น้องมันจะหายไปเองมัน อันนี้ พวกประมาณว่าไอ้ phaser เสียงยาว ผู้ที่ชอบยาวพิณนะครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ phaser ยาวพิณ จริงแล้วการเล่นพิณมันจะมีอยู่ มีอยู่แค่อ่า delay phaser reverb ใส่แค่ delay กับไอ้ phaser ก็ได้พี่น้อง พอเฮาไอ้อันนี้แบบนี้แล้ว ถ้าเฮาตั้งได้แบบนี้แล้ว เสียงที่เฮามักนะเฮาตั้งแบบนี้แล้วเฮาลองเล่นเบิ่งถ้าเฮามัก ถ้าเฮาถ้าเฮาจะเซฟเฮาก็ให้กด กดในนี้ก็ได้ กดเซฟในเครื่องก็ได้ คือกดปุ่มแรก ปุ่มใดก็ได้เฮากดลงไปให้ให้ไฟมันกระพริบ หยุดแล้วก็กดตัวนี้ออกสองตัวนี้กดออกไป หรือเฮาจะเซฟในเครื่องเลยก็ได้พี่น้องเซฟในแอปนี่ก็ได้ การกดเซฟในแอปก็กดเซฟเนี่ยมันจะเซฟถ้าเฮาจะเซฟใส่ตัวใดเฮาก็กดตัวนี้เห็นบ่ถ้าเฮาอยากเซฟใส่ช่องใดเฮาก็เซฟได้ save to นะเฮาจะเซฟใส่ช่องใดเฮาก็เซฟได้ แต่ของผมผมเซฟไว้แล้ว อันนี้ผมเฮ็ดให้เป็นให้เบิ่งเป็นตัวอย่างการการเชื่อมต่อแอปกับกับเครื่องพี่น้อง เพราะว่าหลายคนที่ที่เพิ่นบอกว่าแอปเนี่ย เปิดขึ้นมามันมันหน้าตามันบ่เป็นแบบนี้เพิ่นว่าเพราะว่าแอปเนี่ยมันบ่ได้เชื่อมต่อกัน โทรศัพท์เราเชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องมาเชื่อมต่อแอปตัวนี้กับเครื่องอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อคันคันเราบ่เชื่อมต่อแอปตัวนี้กับเครื่องมันก็สิใช้บ่ได้พี่น้อง แอปเราก็สิมันก็สิปรับในแอปบ่ได้มันสิได้ปรับเฉพาะตามปุ่มนี่ ตามปุ่มนี่ก็ปรับได้นะพี่น้อง ปรับได้ปกติแหละ แต่ถามว่ามันละเอียดส่ำใดเราเพราะว่าเราเหลียวบ่เห็นเราก็เพียงแค่มันมันกะเอา แต่ว่าถ้าถ้าปรับในแอปน่ะมันจะมีแบบตัวเลขให้เราเบิ่งเราปรับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอิหยังได้เราเรารู้จักได้ แต่ถ้าปรับในนี้เราก็มีแค่ว่าเอาหูฟังเอา ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีประโยชน์ การการใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้กับแอป ที่มาในในคู่มือเด้อพี่น้องเด้อแอปนี่จะมาในคู่มือบ่ได้ไปโหลดอยู่ไสมาดอก สแกนในบาร์โค้ดสแกนบาสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้แล้วก็มันจะมีมีให้เราโหลดอยู่ในหันเลย ทั้งทั้ง iOS ทั้ง Android สามารถสแกนในในคู่มือได้เลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ